จริงๆเราอะ save look ไว้แล้วเราได้บอกเขานี่เราก็คือเตรียมไว้แล้วว่าจะแบบเออประมาณไหน
ของผมได้อะไรนะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ได้ เอ้า
ลืม
ลืมไม้ไหนเลย
ของผมได้อะไรนะวินเทจอ่าโอเคโอเคโอเค
เราว่าตอนนี้มีเพื่อนคนไหนได้เราบ้างนอกจากเรา
คิดว่าจอมทัพน่าจะได้แล้วเพราะเสื้อแนวแนววินเทจเยอะมากที่นี่พี่ต่อน่าจะเลือกแล้ว และตอนนี้กำลังหาแบบว่าอันไหน match กันมากที่สุดอยู่
เราต้องรีบไปโซนใหม่ก่อนเพราะตอนนี้น้องๆยังอยู่ที่โซนเก่าอยู่เลยร้อนมาก
ภารกิจนี้แฟชั่นนี้เพื่อคุณ
จริง <laughs> ร้อนจริงวันนี้
ทุ่มสุดตัว
ทุ่มมาก
เออลืมลืมจ่ายลืมจ่าย ลืมเลยครับขอโทษครับ
ลืมจ่าย
ยืม
แว่นตาได้ยัง
ได้ตาได้แล้ว
รับของมาหมดแล้วไม่ได้จ่ายตังค์
เซ็ตมากเลยนะอันนี้ไม่ให้เซ็ตนะ วันนี้จะพาไปช้อปปิ้งที่คนแบบพวกสายวินเทจพวกของมือสองอะไรอย่างเงี้ยเขาไปช็อปกันที่นั่นวันนี้รู้สึกยังไงเตรียมตัวปะ
วันนี้รู้สึกชิลว่าพร้อมมากพร้อมแต่เมื่อวานแล้ว
เมื่อกี้ฟูไม่พร้อมนะฟูบอกว่าขอไปทาคอนซีลเลอร์ก่อน
อ๋อ
กันแดด
ทากันแดดเมื่อกี้ก็ไปหาเสื้อแขนยาวกันสุด
ใช่
ไม่รู้จะเอาลุคไหน พาไปหาเสื้อผ้าใส่กันโดยที่จะมีลุคให้สามลุคก็มาดูกันว่าใครจะได้ลุคอะไรเดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยดีกว่าไป
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ New Friends สวัสดีครับผมต่อครับผม
สวัสดีครับผมจอมทัพครับ
สวัสดีครับผมฟู่ครับ
เราได้มาถึงกันที่
ตลาดปัฐวิกรณ์ครับ
วันนี้นะมีภารกิจเรามีงบให้ห้าร้อยบาทหาเสื้อผ้าแฟชั่นอะไรก็ได้ตามลุคที่เราได้
ได้ลุค วาย ทู เค ครับ
ได้วินเทจครับ
street ครับ
ห้าร้อยบาทรับไปเลย
ขอบคุณครับ จริงๆเราอะ save look ไว้แล้วเราได้บอกเขานี่เราก็คือเตรียมไว้แล้วว่าจะแบบเออประมาณไหน วาย ทู เค กางเกงมันจะต้องแบบตัวใหญ่ๆแบบเกาหลีเกาหลีนิดนึง ไม่มีเดี๋ยวต้องดูแป๊บ อันนี้มันจะเป็นแบบ รวมๆทั้งผู้ชายผู้หญิง เฮ้ยแต่ที่เขากองกองนี่ก็แบบมีอยู่นะ แต่มันจะแบบ เป็นของผู้หญิงเยอะอะเดี๋ยวแต่อันนี้คือคือยังไง อ๋อ กองนี้ถูกมาก ถ้าห้าห้าบาทคือเราได้เท่าไหร่ร้อยตัว
ก็เดี๋ยวจะไปซื้อชุดแนว street นะพวกแจ็คเก็ตก่อนเสื้อคลุมก่อนดีกว่าแล้วก็กางเกงตัวใหญ่แล้วก็เดี๋ยวเสื้อข้างในค่อยคิดดีกว่าเนาะโอเคไปเลยดีกว่า
ของผมได้อะไรนะ
นั่นน่ะสิเมื่อกี้ได้ เอ้า
ลืม
ลืมไม้ไหนเลย
ของผมได้อะไรนะวินเทจอ่าโอเคโอเคโอเค อันเนี้ยวินเทจไอ้ไซส์อะไรอะครับผมสามารถลองใส่ได้ไหม
ประมาณสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองลูกคู่นั้น
ได้
อันนี้ลดได้ไหม
ลดไม่ได้แล้วลูกขายร้อยห้าสิบนี่เปิดบิน
เก้าสิบเก้าได้ไหมครับเก้าสิบเก้าได้ไหมครับ
ได้
<laughs> เราเล่นเราเล่นผมเราเล่นผมเราเล่นได้แล้วครับหนึ่งอัน
จ้าเอ๋ยังได้ยังยังไม่ได้ เฮ้ยแต่เหมือนมีคนจะได้ละเราแบบแอบซุ่มดู เออ
แต่นี่เจอแล้ว
เหรอเราไปดูเสื้อก่อนดีกว่า
ตอนนี้เหมือนเหมือนคู่แข่งเราจะได้ไปแล้วนะคน
ใช่จอมทัพได้ไปแล้วแต่ฟูยังไม่ได้เหมือนกัน
ตัวนี้เลย ใช่ครับสองร้อย เอาไปร้อยแปดสิบ ได้ครับได้ ต่อไปร้อยแปดสิบนะ
ตัวไหน
นี่หกสิบบาท อันนี้มันวินเทจ
อันนี้มันวินเทจละแต่ว่าเรา วาย ทู เค ไงจริงๆวันนี้คิดไว้ในหัวว่าจะแบบเป็นดำๆหน่อยแล้วแบบมีหูฟังมีแว่น ยังไม่มีจริงๆอย่างนี้ก็ได้นะ เออพันคออะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆอยากได้เนคไทแต่เมื่อกี้มีเล็งเวลาร้านนึงแต่มันอยู่ตรงนู้นไง
เราเราจะไปหาอะไร
เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นเสื้อตัวไหนอะเสื้อยืดแล้วก็แอบเห็นแจ็คเก็ตมาแล้วนิดหนึ่งเสื้อคลุมเดี๋ยวเราไปดูกลับไปดูดีกว่า
เราว่าตอนนี้มีเพื่อนคนไหนได้เราบ้างนอกจากเรา
คิดว่าจอมทัพน่าจะได้แล้วเพราะเสื้อแนวแนววินเทจเยอะมากที่นี่พี่ต่อน่าจะเลือกแล้วและตอนนี้กำลังหาแบบว่าอันไหน match กันมากที่สุดอยู่
แบบผ้ายีนไหมผ้ายีนอุ้ยนี่ไง จอชอบสีนี้มากอันนี้ได้อันนี้ได้แล้วก็กางเกงแล้วก็ไทยตอนนี้ร้อยห้าสิบบาทครับ ร้อนมากร้อนมากต่อเลยครับ มีไทยที่แบบว่าเข้ากับเสื้อสีนี้ไหมครับ
ชอบมีลายหรือเปล่าหรือว่าชอบลายเรียบจ๊ะ
แต่จริงๆผมชอบแบบมีลายมากกว่าอยากได้แบบว่าเก่าๆอะครับแบบไทยเก่าๆเลยอะไรแบบนี้เอานี้เลยครับอันนี้เท่าไหร่ครับ
สี่สิบบาทจ้า
ตอนนี้ผมเหลือแต่กางเกง
ขอบคุณนะคะ
กับหมวกขอบคุณครับ
เราต้องรีบไปโซนใหม่ก่อนเพราะตอนนี้น้องๆยังอยู่ที่โซนเก่าอยู่เลยร้อนมาก
ภารกิจนี้แฟชั่นนี้เพื่อคุณ
จริง <laughs> ร้อนจริงวันนี้
ทุ่มสุดตัว
ทุ่มมาก
ไม่รู้จะ street ยังไงแล้วตอนเนี้ย
จัดบ้านหรือจัดอะไร
ตัวนี้ได้
ผมไม่ได้ไปจัด
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ไทยแกงหกสิบครับสองตัวร้อยครับผม
เอาตัวนี้ก็ได้ครับเอาตัวนี้เลย
เราจะไปดูแจ็คเก็ตไหม
ฮะ
ดูแจ็คเก็ตไหมหรือว่าเราจะกลับไปหา
ไม่ทันแล้วตอนนี้แจ็คเก็ตอะเหลือสิบนาทีเนี่ย ต้องไปหานั่นละ prop
อันนี้ดูดีปะ
ลองลองได้
แต่อยากเห็นของพี่ต่อมากพี่ต่อ วาย ทู เค อ่ะของพี่ฟู่อะไรนะ street แต่ street จะพอว่าหายากตรงนั้น อันนี้ก็ได้ครับผม แต่ว่าเราอันนี้ออกให้หน่อยได้ไหมครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้ซื้อเสื้อครบแล้วเนาะแต่
ใช่
จะบอกว่า
ก็ยังไม่ถูก
ยังไม่ถูกใจ <laughs> วาย ทู เค มันต้องเป็นแบบประมาณเนี้ย แต่วันนี้เราจะดูแบบสีดำๆ เข้ากับจอมทัพนะ ถ้าเป็นวินเทจอะโซนเนี้ย แต่ วาย ทู เค ยังยังไม่ยังไม่มี
อะไรจ้าทำได้นะ
นี่เส้นละเท่าไหร่ครับ
อันไหนลูก
ใช่ไหมครับ
ราคามีบอกทุกอันเลยจ้า เดี๋ยวลดให้เล็กน้อย
หกร้อยแปดสิบ
ร้อยสี่สิบบาท
สองหกได้ไหมเอาไหมได้ไหมป่ะได้ไหมขอบคุณครับ
อันนี้ดีเลยอ่ะ อันนี้ได้
อีกสิบห้านาทีนะ
จะพอเสร็จแล้วครับไอ้เท่าไหร่นะครับ
ตัวละหกสิบ
ห้าสิบห้า
โอเค โอเคค่ะ
เอาตอนนี้นะครับ
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ เหลือเข็มขัดครับเจ้าของเห็นเข็มขัดอยู่ตรงนั้นสี่สิบบาทเหรอครับ ขอบคุณนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ครบแล้ว ครบแล้ว
ตัวละหกร้อยเก้าสิบถ้าเราซื้อไปก็คือกลงบแล้ว เท่าไหร่อะครับ
เส้นละแปดสิบ
แต่จริงๆอะลิงนิกไทยตั้งแต่แรกละว่าอยากได้ เฮ้ยแต่นี่วินวินเทจได้เลยนะ แต่ วาย ทู เค เหรอ ต้องดำๆอะ แต่จริงๆอะ เฮ้ยแต่แว่นเท่นะ เนี่ยจริงๆอันนี้ได้เลย วาย ทู เค แว่นอันนี้เท่าไหร่อะครับ อย่างน้อยเราได้แว่นก็คือ วาย ทู เค แล้วอะ
ได้ไหมถามผู้ชมดิ
ได้ ต้องได้แล้วแหละทุกคนว่าไง
เพราะเวลาจะหมดแล้ว
เวลาจะหมดแล้วเราต้องรีบแล้ว เอาอันนี้แหละ โอเคครับหนึ่งร้อยเนาะ ได้แว่นแล้ว วาย ทู เค แล้ว ต่อไปก็เหลือชุด
แว่นตาไหม
เงินเหลือเท่าไหร่
เงินเหลือตั้งแปดสิบบาท ดูแว่นตาเลย พี่ครับ แว่นตานี่เท่าไหร่ โอ้ยเลยอ่ะอยากกินน้ำแตงโมปั่นอ่ะ เอาแว่นตาไว้ก่อนเนาะเพราะว่า หิวน้ำ <laughs> เอาแตงโมปั่นนะครับ ไม่จริงหรอ ได้ครับขอบคุณครับ ก็คือหมดพอดีห้าร้อยจริงๆซื้อแว่นตาแล้วก็แถมน้ำแตงโมอันไหนคือวินเทจอะ
นี่ก็เป็นแม็กอาเธอร์สไตล์วินเทจจริงๆเป็นตีใหญ่รุ่นนี้เจ็ดศูนย์
จริงๆเจ้าคอแบบอยากใส่แล้วดันขึ้นอะไรแบบนี้เอาตัวเป็นตัวนี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับ ไปครับเสร็จเรียบร้อยกลับ เออลืมลืมจ่ายลืมจ่าย <laughs> ลืมเลยครับขอโทษครับขอโทษครับ
ลืมจ่าย
<laughs> ยืม
แว่นตาได้ยัง
แว่นตาได้แล้ว
รับของมาหมดแล้วไม่ได้จ่ายตังค์
แต่อันนี้ดีนะ
ต้องเอาอะไรข้างในอ่ะ
ก็เสื้อขาวอ่ะ จะแต่งเป็นแบบขาวดำอะไรอย่างเงี้ย เอาขาวสักตัวหนึ่งอ่ะกางเกง เราได้เสื้อแล้วเหลือกางเกงเดี๋ยวเราต้องวนกลับไปร้านเนคไท
ตรงไหน
เมื่อกี้ไม่เนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เอาเลยแล้วก็เอากางเกงตรงนั้นเลย
ได้ ตอนนี้เหลือเงินเท่าไหร่
ตอนนี้เหลือเงิน สามร้อยห้าสิบบาท ป่ะ
อุ้ยหมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วเหรอ
ไม่เอาไปอ่ะลูก
จริง <laughs> เอาอันนี้แล้วกัน เนคไทอันนี้
อันนี้เท่าไหร่แปดสิบค่ะ
เฮ้ยจริงๆอันนี้ วาย ทู เค มากชุดข้างในเดี๋ยวเราเสื้อตัวนี้ไหม แล้วก็ใส่ใส่ขาว ไม่น่า เฮ้ยดูเสื้อกั๊กก่อน โลละ
โอเคเราน่าจะได้แล้วแหละเดี๋ยวเรากลับไปอ่านี่ไงมาพอดีเลยโอ้โหซื้อน้ำกินกันชิว
ชิวเลยเข้าแถวให้
จริงเหรอ
เอวสามสี่ ไปจับ
สีดำมีไหมอ่ะอันนั้น
สีดำตัวนี้ ตัวนี้เราใส่ได้
อันนี้เท่าไหร่ครับ
ร้อยเดียว
เอา ลดให้ได้ไหมอ่ะสองอัน
ไม่ได้ลดจ้ะ
สองร้อยนะครับอันนี้ เราเหลือเจ็ดสิบบาท
โอเคครบแล้วไปหา
ครบแล้ว รองเท้ายังไม่ได้เลยนะเหลือเจ็ดสิบบาทรองเท้าไหนถูกๆเท่าไหร่ เจ็ดสิบบาท
จริงเหรอ
ใช่เฮ้ยอันนี้ดีอันนี้เท่าไหร่เจ็ดสิบ เอาเลยอันนี้ไซส์อะไร ได้อันนี้ได้เอาเลย จบ ไวจัง อุ้ยมันนีเหมือนเราเลย
จริงเหรอ
เสร็จแล้ว
เย่แบบแปลก
เหนื่อยมากคือแบบว่าได้ของตอนนาทีสุดท้ายมีคนโกง
คนโกงจะโดนลงโทษปะ
ไม่คนแพ้คนแพ้โดนลงโทษ
ไม่คือว่าเขาตกลงกันแล้วว่ามาช้าจะ
ไม่แต่ตามกฎไงคนแพ้ไง
เสื้อ
อ่า
ร้อยหกสิบไหมน่าจะกางเกงที่เราอุตส่าห์ไปคุยมามันเป็นลาย
อ๋อแต่กางเกงสวยนะ
สองตัว
ฮะมีแค่สองอันเหรอ
สองอันเหรอ
ใช่มีแค่สอง
แล้วก็นี่ไง accessory เออน่าจะแพงอันนี้
อันนี้น่าจะแพงอันนี้
เอาอย่างนี้งบห้าร้อยบาทน้องฟูเหลือเท่าไหร่ ใช้เงินคุ้ม
พอดีเป๊ะไปต่อที่ร้านเขา
ไปต่อมาอีกเหรอ
ใช่ก็คือไปต่อมาแล้วจนแบบจะซื้อตังค์พอไหมวะโอเคพอดีเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
อมยิ้มเท่าไหร่
อมยิ้มฟรีครับพี่ฟูเลี้ยง
เออ
อ๋อที่เหลือศูนย์บาทก็คือ
อุ้ยมีมงมีหมวกด้วย
อุ้ยจะเต็มเวอร์
หมวกของผม
เอาเอาเอา
สี่สิบบาทครับตัวนี้แพงสุดร้อยห้าสิบครับแล้วก็ไทย
ไทยด้วย
อันนี้หกสิบบาท
อ่าเฮ้ยแต่มันได้ของเยอะนะ
ใช่
ของเยอะมาก
มีรองเท้า
อ้าว
อันนี้รองเท้านี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้แบบถูกมาก
ยังไม่หมด
ยังไม่หมดยังไม่หมดครับยังไม่หมด
มี
เข็มขัดครับอันนี้เข็มขัดประมาณหกสิบบาท
กางเกง
นี่
โอ้โห
อันนี้กางเกงกางเกงขาสั้น
โอ้ยแต่ชุดมันต้องดีแน่เลยอ่ะ
ห้าสิบห้าบาทเพราะว่าผมได้ลดราคามาห้าบาท
อ่
งบห้าร้อยบาทเหลือเท่าไหร่
เหลือศูนย์บาทครับ
รองเท้าเลยอย่างแรกเพิ่งซื้อเมื่อกี้อันนี้เจ็ดสิบบาทกางเกงไม่รู้ใส่ได้ไหมแต่ว่าเขาหยิบมาให้ตัวละร้อยบาทหนึ่งร้อยบาทเสื้อกั๊กเสื้อกั๊กอันนี้น่าจะคุ้มสุดแล้วเพราะมันมันใส่ได้สองด้านนี่อันนี้หนึ่งร้อยบาทไทยเหมือนกันอันนี้แปดสิบบาทแล้วก็ วาย ทู เค ขาดไปไม่ได้เลยแว่นตาเออเท่าไหร่นะ
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเสื้อข้างในเสื้อขาวอันนี้ห้าสิบบาท
เหลือไหมเหลือไหม
ศูนย์บาท
อันนี้เป็น วาย ทู เค เป็นแบบใหม่ที่ฮิตช่วงนี้เนาะเต็มสิบให้เท่าไหร่นะคะ
แปดครับผม
แปดโอเค
ขอบคุณครับ
ลุควินเทจครับ
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
สักเจ็ดครึ่ง
เจ็ดครึ่งเป็นลุค street ค่ะจะเป็นแบบแนววัยรุ่นหน่อยอันนี้เต็มสิบให้เท่าไหร่เอ่ย
แปดครึ่ง
แปดครึ่ง
ขอบคุณครับ
อันนี้ได้เท่าไหร่นะครับสิบคนนี้เท่าไหร่
คนนี้แปดครึ่ง
แปดครึ่งคนนี้เท่าไหร่
ทำไมไม่ให้เต็มสิบ
ขอบคุณครับ
ให้เก้าค่ะ
ให้เก้า
เก้า
เก้าเท่ากันค่ะ
เก้าเท่ากันผม วาย ทู เค
ชอบลูกนี้ให้สิบ
ถึงแล้ว
ถามคุณ
ถามคุณโนลีผู้ดูแลของเราเองว่าเขาจะให้ลุคคนไหนกี่คะแนนทุกคนแต่ต้องเป็นกลางด้วยนะห้ามลำเอียงนะ
กลางอยู่แล้ว
ห้ามลำเอียงนะเต็มสิบให้เท่าไหร่
คือดูดูบ่อยก็เลยให้ เจ็ดจุดห้าอันนี้แปดเพราะชอบ อันนี้คือ the best แปดจุดห้า
ชอบอะไร
ชอบ
ชอบแว่นหรือชอบอะไรเออ
ชอบหมด
โอเค
คนชนะนั่นก็คือลุค
ลุก
ไม่ต้องลุ้น
ลุก
ไปทุก
เย้
จอมทัพและคู่เสมอกัน
ทำไงดี
ป่ายิ่งฉุบวัด
เอาละ
เลย
ได้คนแพ้แล้ว
คนแพ้ในวันนี้นั่นก็คือ
จอมทัพครับ
คนชนะก็คือมีสิทธิ์ที่จะสั่งให้คนแพ้ทำอะไรก็ได้ในในเทปนี้
จะสงสารน้องดีไหม เมื่อกี้เมื่อกี้จอมทัพคิดเองว่าใครแพ้ต้องไปโดดน้ำตรงนั้น แต่ว่าขอเปลี่ยนแล้วกันเอาง่ายๆอ่ะต้องเต้นดีกว่าเออ
เต้นเลย
เต้นแบบตรงไหนดีที่คนเยอะๆอ่ะ
ตรงนี้เลย
ขอคิดเพลงก่อนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะให้เต้นเพลงอะไรโอเคครับวันนี้เราก็เสร็จกันเรียบร้อยนะครับแล้วก็วันนี้เราก็มีคนแพ้แล้ว ยังไงก็ไปดูว่าน้องเขาทำอะไรนะครับรายการของเรานะครับคือรายการใหม่ New Friend นะครับมี อี พี หน้ายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับว่าจะมีใครมาบ้างสมาชิกของเราก็คือมีผู้
จอมทัพ
ต่อนะครับพี่ยาย่าน้องพีทนะครับผมยังไงก็ฝากติดตามรายการของพวกเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับบ๊ายบาย